ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องตี้ติ๊กรถมือ2อีกแล้วนะครับเจอกันอีกทีนะครับก็จะมี EK สวยๆมาให้ดูกันนะครับมาให้ชมกันนะครับ โอเคครับวันนี้ก็มีเข้ามา1คันนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผม ดูโดยรวมนะครับ ดูนะครับ สีนะครับ ล้อ RPF1 นะครับพร้อมยางซิ่งนะครับ สีเทาดำนะครับผมไฟท้ายตัวอเมริกานะครับแดงขาวนะครับตัวนอกนะครับ ท่อ JS นะครับครบๆเลยนะครับผม ดูโดยรวมก่อนเลยนะครับผมสวยครับสีสวย 90% ได้ครับ สวยๆเลยครับ โดยรวมก่อนนะครับโดยรวมก่อน นี่นะครับ นี่นะครับ สีโดยรวมเลยสวยๆเลยนะครับผม มีลิ้นหน้านะครับตรงรุ่นนะครับกระจังหน้าแต่งนะครับผม EK โดยตรงรุ่นเลยนะครับผม นี่ครับ ด้านข้างนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับขออภัยด้วยนะครับก็ข้างนี้ก็สวยเหมือนข้างขวาเลยนะครับผม พอดีพื้นที่จำกัดนะครับผม โอเคครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูภายในกันเลยนะครับผม
ไปด้วยป้าอ้วนโทรมาไปรับสิ
ดูนะครับ ภายในสวยเลยนะครับ หุ้มมาใหม่นะครับผม คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม ภายในสวยๆเลยคอนโซลสวยๆนะครับตัวนี้จะมีชุดเครื่องเสียงให้1ชุดนะครับเป็นตู้ซับนะครับดอก10นิ้วนะครับมี power ให้เรียบร้อยนะครับเพิ่งเล่น MP3 นะครับผมมีพวงมาลัยแต่งให้สวยๆนะครับผมตรงนี้ เบาะนะครับหุ้มหนังนะครับดำด้ายแดงมาใหม่ๆเลยนะครับทั้งชุดเลยหน้าหลังนะครับ สวยมากนะครับใหม่ๆเลยนะครับผม ที่พักแขนครบนะครับตัวนี้ไม่หายนะครับ ยังอยู่ครบนะครับ โอเคครับสวยๆเลยนะครับนี่ ให้ดูเลยนะครับสวยมากนะครับผมเดี๋ยวดูด้านหลังเลยนะครับ แผงประตูก็สวยเลยนะครับ ภายในใหม่ๆเลยนะครับผมเบาะ สวยมากนะครับนี่ครับพรมอะไรสะอาดหมดนะครับคันนี้ภายในสะอาดเลยนะครับเบาะดำ สวยๆเลยครับหนังฟูๆแน่นๆนะครับไม่มีแตกนะครับ หุ้มมาใหม่นะครับตัวนี้ สวยมากนะครับใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ครับภายในสวยๆเลยนะครับนี่ครับ สวยมากนะครับ พรมตรงรุ่นนะครับผม พรมตัวนี้หายากนะเป็นพรมของ EK ตรงรุ่นนะครับนานๆจะมีทีนะครับผม สวยเลยนะครับเบาะนิ่มๆนี่เท้าแขนตัวนี้นะครับ ไร้กังวลครับยังมีของมีครบนะครับไม่มีหายนะครับ โอเคครับ หลังจะมีตู้ซับให้นะครับนี่ครับดอก10 นิ้วนะครับผมเพาะๆเลยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเบาะท่อ JS นะครับตรงรุ่นนะครับเสียงเพราะๆเลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่ นะครับ สวัสดีครับก็เจอกันอีกทีนะครับเป็น Civic EK นะครับตัวนี้ 1997 นะครับผมเป็นสีเทาดำนะครับตัวนี้ D16Y8 VTEC นะครับตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ภาษีนะครับเพิ่งต่อมาหมดปีหน้าเลยนะครับ67นะครับผมตัวนี้ก็จะมีชุดแต่งรอบคันนะครับผมชุดแต่งสเกิร์ตลิ้นข้างนะครับแล้วก็จะมีกระจังหน้านะครับ ตรงรุ่นแล้วก็ตัวนี้นะครับ ช่วงล่างดีนะครับแน่นเลยไม่มีเสียงไม่มีดังเลยนะครับผมตัวนี้เลี้ยวเลยไม่มีดังนะครับเครื่องดีช่วงล่างดีหมดนะครับสีประมาณ 90% นะครับ ภายในหุ้มเบาะหนังมาใหม่นะครับผมเจ้าของเดิมหุ้มมาใหม่เป็นเบาะดำนะครับด้ายแดงสวยๆเลยนะครับตัวนี้แผงประตูอะไรสวย ตัวนี้นะครับ ก็จะมีท่อ JS ให้นะครับเอกสารครบเลยพร้อมโอนมีล้อแต่งนะครับ RPF1 นะครับงานออโต้เลยพร้อมยางดอกซิ่งๆดอกแน่นๆทั้งชุดเลยนะครับสวยเลยนะครับตัวนี้จัดทรงนะครับ โหลดเรียบร้อยนะครับทั้ง4ต้นเลยนะครับใหม่ๆขับดีมากนะครับรถ เครื่องดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับหายห่วงตัวนี้นะครับ ก็เปิดราคาไว้ 79,000 นะครับผมใครสนใจก็ 0800733492 นะครับก็ยังไงเจอกันอีกทีส่งได้ทั่วประเทศนะครับโอเคฝากไว้ด้วยครับคันนี้ยังไม่มีเจ้าของโอเคครับขอบคุณครับผม